ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลา กระพง ปลากระพงขาวนะฮะ เผา ห่อกระดาษฟอยล์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันครับ ส่วนผสมก็จะมี ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลนะฮะแล้วก็ พริกไทย กระเทียมรากผักชี อันนี้ก็จะเป็นเนยฮะเนย แล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็น ใบเตย ข่าแล้วก็ใบตอง นะฮะไอ้นี่สามเกลือไอ้ ผมตำไว้เรียบร้อยแล้วก็รากกระเทียมกับไอ้กระเทียมกับรากผักชีอันนี้ก็ใบตองนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนผสมในการปรุงแต่งกันเลยนะฮะ
ใส่ รากผักชีกับกระเทียมที่ตำไว้นะฮะ ซอสหอยนางรม แล้วก็เป็นซอสปรุงรสนี่ก็ผมใส่ไป2ช้อน2ช้อน2ช้อนนิดๆแล้วแต่ให้ตัวปลามันขึ้นอยู่กับปลาตัวเล็กตัวใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทราย แล้วก็ พริกไทย แล้วก็คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมเข้ากัน
เสร็จนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเนี่ยฮะปลาที่ เราทำเรียบร้อยแล้วก็ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะบั้งมัน
แล้วก็ทำได้ที่แล้วคราวนี้เราก็จะเตรียมในเรื่องของ พวกฟอยล์นะฮะ ก็ดูให้ว่ากะดูว่าห่อปลาได้ เดี๋ยวผมจะใส่สัก2ชั้นแล้วกัน นี่เราก็เก็บไว้ใช้ต่อไปขั้นต่อไป ก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาใบตองไงฮะผมจะลองด้วยใบตองนะฮะ เดี๋ยวเราจะทาเนยลงไปหน่อยนะฮะ จะได้หอม แล้วก็เอาใบเตยนะฮะใบเตยวางทับอีกทีนึง นะฮะแล้วก็ตักไอ้ส่วนผสมที่เราผสมไว้ นะฮะ มาราด มาทาบนตัวปลานี่ก่อนนะฮะ เฮ้ยแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ครับ ก็ในส่วนผสมเนี่ยฮะโรยลงไปครับทาข้างล่างลงไปฮะ ปลาถ้าตัวมันเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะ แห้งมันจะไม่ค่อยมีน้ำมีนวลเหมือนคนนะเหมือนกันนะฮะดูไม่ค่อยมีน้ำมีนวลเหมือนนะฮะ แต่แล้วก็เอาตะไคร้ที่เราทุบไว้เนี่ยฮะยัดเข้าปากเลย ให้มันหอมอีกตาอีกด้าน ทับด้วย นี่ เดี๋ยวโป๊ะใบตองเดี๋ยวโป๊ะอีกด้านหนึ่งก็ทาเนยไว้ก่อนฮะ จะได้หอมฮะ เสร็จแล้วก็โป๊ะเข้าไป นี่จะหอมทั้งใบเตยแล้วก็ ใบตอง เกือบไม่พอ
แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะไปแช่ในตู้เย็น ครับต่อไปเราจะทำ น้ำจิ้มนะฮะ ก็จะมี รากผักชี กระเทียมเป็นกระเทียมไทยเนี่ยให้กระเทียมเล็กนะ ใส่เยอะนะฮะ แล้วก็มี พริกขี้หนู ใส่เข้าไป
เมื่อของละเอียดพอแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะฮะ
ใส่น้ำมะนาวครับ เกลือครับ น้ำตาลทรายครับ
ชิมรสครับ
เสร็จแล้วครับน้ำจิ้ม สุดยอดครับตอนนี้ เราได้ที่แล้วนะฮะตอนนี้ เห็นไหม ร้อนกำลังดีเลยเราจะเอาปลาเนี่ยฮะที่เราหมักตู้เย็นไว้เมื่อกี้ เริ่มทำการเผา นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก 20-30 นาที นะฮะ ครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ถาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับทานกัน อุ้ยร้อนปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ
เรียบร้อยฮะ ปลาเผา ห่อฟอยล์ ฮะสูตรของครัวชิโน่ครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นที่เรียบร้อยเลยฮะ ปลาเผา ห่อ กระดาษฟอยล์ มาเปิดกันครับ เหมือนเปิดกรุสมบัติ <laughs> ดูว่าจะอร่อยแค่ไหนฮะสภาพเป็นยังไง มาดูกัน ไม่ โอ้โห หอม หอมกลิ่นใบตองมากเลย ใบตองแล้วก็ใบเตย ฮะ นี่ ใบตองที่เราไว้ นี่ใบเตย หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ฮะ เราก็จะมีน้ำจิ้มเนี่ยฮะน้ำจิ้มที่เราทำไว้ จะมีนี่ข้าวสวย นะฮะ เดี๋ยวจะลองแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะฮะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ ดู โอ้โห เห็นไหม อร่อยมากครับ นะเดี๋ยวจะเอา น้ำจิ้มราดเข้าไปนะฮะ ดูนะครับ ให้ จิ้มราดเข้าไป เป็นยังไงล่ะ โอ้ โอ้ย ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อยให้ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย ไม่ น้ำจิ้มเยอะเลย จะได้รู้เรื่องเป็นไง โอ้โห สุดยอดมากครับ อ่ะ ช่วยข้าวด้วยกัน มับเข้าให้ เนื้อปลา น้ำจิ้ม ข้าว เข้ากันหอมมากครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ หอมละมุนมาก ฮะ ไป ต่อ นะ โอ้โห อร่อยจริงครับ โอ้ย ก็แม่งเต็มสูบเลย ไม่มีคำอธิบาย โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ